การประชุมระดับเจ้าหน้าที่อาวุโสและเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานว่าด้วยการโยกย้ายถิ่นฐานแบบไม่ปกติในมหาสมุทรอินเดียในวันพรุ่งนี้นะคะก็จะมีผู้แทนจากหลากหลายประเทศเข้าร่วมทีเดียวในการประชุมในส่วนของรัฐบาลไทยคาดหวังกับการประชุมในครั้งนี้อย่างไรบ้างเราจะไปพูดคุยกันกับรองศาสตราจารย์ดรปณิธานวัฒนายากรที่ปรึกษารองนายกรัฐมนตรีด้านความมั่นคงตอนนี้ท่านอยู่ในสายกับเราแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ คุณปัทมาพรครับ
ค่ะถ้าพูดถึงณขณะนี้เองมีในส่วนของต่างประเทศนานาชาติที่ตอบรับเข้าร่วมประชุมตอนนี้ล่าสุดมีกี่ประเทศแล้วคะ
ครับกระทรวงต่างประเทศได้นะครับ เชิญนะครับแล้วก็ส่วนใหญ่ก็ตอบรับนะครับสิบเจ็ดประเทศนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ทั้งอัฟกานิสถานออสเตรเลียบังกลาเทศนะครับกัมพูชาอินเดียอินโดนีเซียอิหร่านนะครับและประเทศเพื่อนบ้านของเราในอาเซียนทั้งหมดนะครับแล้วก็รวมทั้งศรีลังกานะครับซึ่งแล้วก็ปากีสถานนะครับปาปัวนิวกินีนะครับ
ค่ะ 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 ค่ะ
ก็ ประเทศเหล่านี้ก็อยู่ในกระบวนการนะครับที่เราปรึกษาหารือกันมาหลายปีในกระบวนการที่เราเรียกว่าบาหลี process นะครับ
ค่ะ
ก็คือการโยกย้ายถิ่นฐานแบบไม่ปกติก็เกี่ยวข้องกับหลายประเทศนะครับคุณปัทมาพรครับ
ค่ะ
แต่คราวนี้จะมีสหรัฐอเมริกานะครับแล้วก็สวิตเซอร์แลนด์จะเข้าร่วมสังเกตการณ์ด้วยแล้วผมก็เพิ่งทราบมาเมื่อวานตอนเย็นว่าญี่ปุ่นเองก็นะครับจะเข้าร่วมด้วยนะครับเป็นประเทศก็จะลำดับท้ายๆที่ ขอเข้ามานะครับ
ค่ะ
แล้วก็ยังมีองค์การระหว่างประเทศนะครับก็คือสำนักงานข้าหลวงใหญ่ผู้ลี้ภัยแห่งสหประชาชาติหรือว่าที่เรารู้จักกันในนามของ ยู เอ็น เอช ซี อาร์ นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ยังมี องค์การระหว่างประเทศเพื่อการโยกย้ายถิ่นฐานที่รู้จักกันในนามของ ไอ โอ เอ็ม นะครับ
ค่ะ
ทั้งหมดเหล่านี้ก็จะมาปรึกษาหารือกันแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันโดยมีหลักง่ายๆนะครับว่า จะต้องรับภาระร่วมกันนะครับในการแบ่งเบาปัญหาซึ่งเกิดวิกฤตนะครับจะต้องหาทางแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าหลายเรื่องนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ร่วมกันนะครับอย่างเช่นเรื่องของการ ช่วยเหลือ ผู้ที่กำลังอยู่ใน ทะเลนะครับหลายพันคนนะครับ
ค่ะ
แล้วก็อาจจะต้องมีการแลกเปลี่ยนนะครับข้อมูลหลากหลายด้านนะครับรวมทั้งเรื่องของการแก้ไขปัญหาทั้งระยะ เฉพาะหน้าแล้วก็ระยะยาวครับ
ค่ะอย่างการประชุมในครั้งนี้เองจะมีความสำคัญกับประเทศไทยอย่างไรบ้างนะคะ
ครับเราในฐานะเป็นประเทศ นะครับทางผ่านนะครับ
ค่ะ
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเราไม่ใช่ประเทศที่เป็นประเทศต้นทางหรือเป็นเป็นสาเหตุของปัญหาครั้งนี้นะครับ
ค่ะ
และเราเองก็ไม่ใช่เป็นประเทศปลายทางหรือว่าเป็นประเทศที่คนเหล่านี้มีจุดมุ่งหมายที่จะ อพยพหรือว่าเดินทางไปนะครับตั้งรกรากนะครับแต่ว่าการเป็นประเทศทางผ่านทำให้เรามีปัญหา
ค่ะ
เฉพาะด้านนะครับซึ่งต้องอาศัยประเทศทั้งต้นทางและปลายทางและอาจจะประเทศที่มีศักยภาพในการช่วยแก้ปัญหานะครับอย่างเช่นการ
ค่ะ
ลาดตระเวนในทะเลนะครับที่เราจะต้องอาศัยหลากหลายประเทศช่วยเราในการแจ้งเตือนนะครับแล้วก็ในการช่วยกันนะครับในพื้นที่ที่ค่อนข้างกว้างขวางลักษณะแบบนี้ก็คงจะต้องมีการพิจารณาพูดคุยกันว่าจะสามารถทำได้หรือไม่อย่างไรเพราะขณะนี้หลายประเทศก็มีการลาดตระเวนมีการช่วยเหลือในทะเล นะครับอย่าง นะครับอย่างต่างคนต่างทำกันอยู่นะครับ
ค่ะ
นอกจากนี้แล้วเนี่ยนะครับก็ยังมีเรื่องของการ ทำลายเครือข่ายการค้ามนุษย์ซึ่งคนที่ใช้ประเทศไทยเป็นทางผ่านก็ถูกดึงเข้าไปในกระบวนการการค้ามนุษย์นะครับ
ค่ะ
ทำให้กระบวนการนี้เติบโตแล้วก็กลายเป็นภัยคุกคามนะครับที่เราเรียกว่าภัยคุกคามสมัยใหม่จะเกี่ยวข้องกับเจ้าหน้าที่บางคนนะครับหรือบางกลุ่มอย่างที่เป็นข่าวไปแล้วนะครับแล้วก็ทำให้ประเทศไทยเสียชื่อเสียง
ค่ะ
กลายเป็นจำเลยนะครับทั้งๆที่จริงๆแล้วเนี่ยเราเองก็ไม่ได้มีส่วน มากมายอะไรนะครับเพราะฉะนั้นการประชุมครั้งนี้ก็จะทำให้หลายประเทศเข้าใจไทยมากขึ้นนะครับเห็นปัญหาร่วมกันมากขึ้นนะครับแล้วก็จะแสดงจุดยืนร่วมกันนะครับในการแก้ไขปัญหาอย่างชัดเจนแล้วก็ในที่สุดก็คงจะมี
ค่ะ ค่ะ
ข้อตกลงบางอย่างที่เป็นรูปธรรมนะครับ
ค่ะ
รวมทั้งเรื่องของการรับภาระร่วมกันนะครับแล้วก็การทำงานร่วมกันนะครับในเรื่องในในแง่ของการแลกเปลี่ยนนะครับ ข้อมูลข่าวสารและกิจกรรมต่างๆนะครับในทะเลแล้วก็บนบกครับ
ค่ะ ค่ะ ก็จะมีหลากหลายองค์กรเข้ามาเป็นสักขีพยานในการประชุมในครั้งนี้ด้วย แต่ว่าการประชุมในครั้งนี้วันพรุ่งนี้เนี่ยจะแสดงให้เห็นถึงการที่ไทยเองให้ความสำคัญในการแก้ไขปัญหาการค้ามนุษย์ด้วยหรือเปล่าคะ ก่อนที่ทางสหรัฐอเมริกาจะมีการประกาศจัดอันดับเกี่ยวกับเรื่องของการค้ามนุษย์ในเดือนมิถุนายนนี้ด้วย เพราะว่าไทยเองเนี่ยถูกจัดอยู่ในลำดับของ tier สามด้วยอะค่ะ
ใช่ครับคุณปัทมาพรก็ก็จะเป็นผลประโยชน์อีกประการหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ที่จะทำให้ ประเทศ ต่างๆที่เข้ามาร่วมประชุมหลายสิบประเทศรวมทั้งสหรัฐอเมริกาเห็น
ค่ะ
นะครับถึงความตั้งใจของประเทศไทยนะครับตั้งแต่ ในรอบหลายเดือนที่ผ่านมาโดยเฉพาะหลังจากที่ได้มีการยกระดับปัญหาการค้ามนุษย์เป็นวาระแห่งชาตินะครับท่านรัฐมนตรีได้
ค่ะ
ได้ตั้งคณะกรรมการนะครับแล้วก็อนุกรรมการขึ้นมาผลักดันในเรื่องของการบังคับใช้กฎหมายในเรื่องของการแก้ไขปัญหาทั้งระบบในเชิงการค้ามนุษย์ในเชิงการทำประมงโดยผิดกฎหมายนะครับเรื่องเหล่านี้คืบหน้าไปมากนะครับแล้วก็มีการผลักดันให้มีการขยายผลในการทำลายเครือข่ายหลายร้อยนะครับคดีที่เกิดขึ้นเมื่อปีที่แล้วก็เป็นผลมาจากการจัดระบบใหม่นะครับแล้วก็มอบหมายให้กับหน่วยงานต่างๆโดยมีท่านรองรัฐมนตรีฝ่ายความมั่นคงเป็นคน
ค่ะ
ดูแลเรื่องการบังคับใช้กฎหมายสิ่งเหล่านี้ก็อาจจะทำให้สหรัฐอเมริกาเห็นนะครับถึงความตั้งใจจริงซึ่งเป็นข้อสังเกตข้อหนึ่งของปีที่แล้วในรายงานว่าเราอาจจะไม่ได้ตั้งใจจริงอาจจะไม่ได้มีกลไกที่มีประสิทธิภาพแต่ว่าอย่างไรก็ดีครับคุณปัทมาพรครับรายงานการค้ามนุษย์ของสหรัฐอเมริกาขณะนี้ก็ถือว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เกือบเสร็จสิ้นสมบูรณ์แล้วแล้วก็อยู่ในเข้าใจว่าอยู่ในมือของฝ่ายบริหารนะครับแล้วก็เขาก็คงจะประกาศนะครับเรื่องของสถานภาพของเรา ไม่เกินเดือนหน้านะครับแต่ว่าก็ยังมีโอกาสครับแล้วก็ผมคิดว่าการประชุมครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีมากนะครับที่จะทำให้เราเนี่ยนะครับได้รับความเข้าใจจากนานาชาติมากขึ้นครับ
ค่ะ ค่ะ ก่อนหน้านี้ ยู เอ็น ก็ให้การสนับสนุนในการที่ไทยจัดประชุมเป็นเจ้าภาพในครั้งนี้ด้วยนะคะ
ครับสหประชาชาติเองก็อยากจะให้ประเทศไทยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็อีกหลายๆประเทศในภูมิภาคร่วมมือกันมากขึ้นนะครับแต่เพราะสหประชาชาติเองก็มีข้อจำกัดนะครับในเรื่องของขีดความสามารถ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ไม่ได้ประสบความสำเร็จถ้าหากว่าต้องทำตามลำพังนะครับอย่างที่เกิดกรณีมาแล้วในบังคลาเทศนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็ก็เป็นโอกาสดีนะครับจริงๆคนที่ทำงานในสหประชาชาติหลายคนนะครับโดยเฉพาะในสำนักงานข้าหลวงใหญ่ผู้ลี้ภัยนะครับเป็นคนที่คุ้นเคยกับประเทศไทยมานานหลายสิบปีนะครับในกรณี
ค่ะ
การหลบเข้ามา ในประเทศไทยโดยผิดกฎหมายของผู้คนหลากหลายนะครับประเทศหลายแสนคนในช่วง
ค่ะ
สิบยี่สิบ ปีก่อนคนเหล่านี้นะครับก็ขณะนี้ได้กลับมาเป็นผู้บริหารสหประชาชาตินะครับและคราวนี้กลับมาทำงานร่วมกับประเทศไทยก็น่าจะสร้างบรรยากาศที่ดีขึ้นได้ครับหลังจากการประชุมพรุ่งนี้ไปแล้วครับ
ค่ะ ค่ะ วันพรุ่งนี้ในส่วนของประเทศไทยเราเองจะมีการนำเสนอแนวทางในการแก้ไขปัญหาอย่างไรบ้างอะคะ
จริงๆก็เป็นการฟังนะครับรับฟังก่อนนะครับแลกเปลี่ยนข้อมูลนะครับเพราะว่าหลายประเทศก็คงจะต้อง
ค่ะ
ปรึกษาหารือกันก่อนนะครับแล้วก็อาจจะ
ค่ะ
ผลักดันนะครับประเทศไทยนะครับให้มี ผลสรุปนะครับออกมานะครับมากขึ้นเพิ่มเติมจากกระบวนการบาหลีที่ได้พบกันไปเมื่อประมาณสองปีก่อนนะครับ
ค่ะ
แล้วแล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดที่ประเทศไทยอยากจะได้นอกจากการแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารนะครับแล้วเนี่ยนะครับก็อยากจะให้มีการพูดถึงสาเหตุของปัญหาจริงๆนะครับแล้วก็มี
ค่ะ
มาตรการนะครับในการแก้ ปัญหาที่สาเหตุหรือต้นเหตุนะครับแล้วก็มาตรการในการป้องกันไม่ให้มีการไหลบ่าเข้ามาเพิ่มเติมจากนี้สู่ประเทศไทยนะครับแล้วก็สุดท้ายก็แน่นอนนะครับการร่วมมือกันทางด้าน
ค่ะ ค่ะ
การ ป้องกันก็เป็นส่วนหนึ่งแต่การปราบปรามนะครับเรื่องของการบังคับใช้กฎหมายในเรื่องของการทำลายเครือข่ายค้ามนุษย์นะครับเราก็อยากจะได้ความร่วมมือมากขึ้นในเรื่องนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ มีความคาดหวังการประชุมในวันพรุ่งนี้อย่างไรบ้างคะในส่วนของไทยเราเอง
ครับเนื่องจากเป็นการประชุมในระดับ ปฏิบัติการนะครับเป็นการประชุมระดับเจ้าหน้าที่อาวุโสหรือหรือว่าระดับปลัดกระทรวงการต่างประเทศเราก็หวังว่าเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติจริงๆนะครับในระดับนี้
ค่ะ
จะสามารถที่จะตกลงกันได้นะครับว่ามีกลไกอะไรที่สามารถทำได้เลยในระยะสั้นนะครับแล้วก็มีกลไกอะไรที่จะต้องนำมาเสนอให้กับฝ่ายนโยบายและก็ประชุมต่อ
ค่ะ ค่ะ
ผมว่าพรุ่งนี้ ข้อสรุปหรือว่ารายงานของท่านประธานในที่ประชุมนะครับที่จะเน้นให้เห็นถึงความร่วมมือและข้อเสนอใหม่ๆนะครับก็คงจะเป็น
ค่ะ ค่ะ
นะครับผลที่เป็นรูปธรรมมากขึ้นนะครับแล้วก็คงคงจะได้คงจะได้เห็นนะครับการอีกไม่นาน
ค่ะ
นะครับหลังจากนี้ครับ
ค่ะเรามีแผนสำรองไหมคะถ้าเกิดว่าผลของการประชุมปรากฏว่านะคะที่ประชุมได้มีมติเห็นพ้องต้องกันว่าในส่วนของประเทศต่างๆที่ตอนนี้เนี่ยนะกำลังประสบปัญหาอยู่เกี่ยวกับเรื่องของผู้อพยพเองแล้วเนี่ยนะอาจจะต้องรับเข้าไปดูแลแล้วก็อาจจะต้องมีการตั้งศูนย์พักพิงในประเทศนั้นๆด้วยอะค่ะ
ครับจริงๆแล้วเรื่องนี้ก็ไม่ใช่เรื่องใหม่นะครับในสหภาพยุโรปถึงทุกวันนี้ก็มีการแจกจ่าย
ค่ะ
พูดง่ายๆตามภาษาทั่วไปว่าโควต้านะครับ
ค่ะ
ให้กับหลายประเทศนะครับก็จะว่าในส่วนของสหภาพยุโรปเองนะครับหลายประเทศที่มีศักยภาพก็จะรับไปมากหน่อยนะครับ
ค่ะ
เราเองเนี่ยรับ ผู้คนเหล่านี้มาจำนวนมากนะครับ เป็นแสนๆคนมาแล้วนะครับแต่ในขณะนี้ผมคิดว่าเงื่อนไขภายในของไทยเองนะครับเรื่องของสภาพเศรษฐกิจอาจจะไม่เอื้ออำนวยเหมือนในอดีตนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ดีก็เป็นสิทธิ์ของเรานะครับคุณปัทมาพรที่จะ
ค่ะ ค่ะ
รับหรือว่าที่จะ ไม่รับนะครับแต่ว่านโยบายของท่านนายกรัฐมนตรีก็ชัดเจนนะครับจะ
ค่ะ
ผลักดันแล้วก็จะส่งกลับถือว่าเป็นคนที่เข้าเมืองโดยผิดกฎหมายนะครับและยังไงก็คงต้องส่งกลับแล้วก็การหาทางส่งช่องช่องทางกลับให้เหมาะสมก็อาจจะเป็นเรื่องที่เราสามารถที่จะผลักดันได้ครับ
ค่ะ ค่ะในส่วนของการประชุมในวันพรุ่งนี้ถ้าผลประชุมออกมาแล้วเนี่ยนะคะจะต้องมีการทำข้อตกลงร่วมกันเป็นลักษณะของ เอ็ม โอ ยู ด้วยหรือเปล่าคะ
ขณะนี้ ที่เตรียมการไว้ก็คือเป็นนะครับรายงานสรุปของท่านประธานในที่ประชุมก็คือท่านปลัดกระทรวงการต่างประเทศเป็นหลักนะครับแต่ว่าคงต้องรอดูพรุ่งนี้เพิ่มเติมนะครับแต่ในชั้นนี้นะครับก็
ค่ะ ค่ะ
ผล จะเป็นเอกสารนะครับเพื่อที่จะสะท้อนเจตนารมณ์แล้วก็ข้อเสนอแล้วก็แนวทางนะครับที่จะแก้ไขปัญหาในระดับภูมิภาคนะครับ
ค่ะ
ส่วนข้อตกลงเพิ่มเติมก็คงจะต้องรอดูวันพรุ่งนี้นะครับว่าในการสรุปของท่านประธานจะมีอะไรเพิ่มเติมหรือไม่ครับ
ค่ะแต่ว่าแน่นอนพรุ่งนี้ประเทศต้นทางแล้วก็ปลายทางจะเข้าร่วมประชุมกับไทยด้วยนะคะ
ในชั้นนี้ก็ยืนยันกันครบหมดนะครับ
ค่ะ
คิดว่าก็เป็นการประชุมครั้งสำคัญนะครับประเทศไทยก็ถือว่าประสบความสำเร็จในการยกระดับนะครับให้นานาชาตินะครับส่วนใหญ่จะไม่ค่อยมีการประชุมมากขนาดนี้นะครับในจำนวนของประเทศรวมทั้งประเทศที่มีศักยภาพนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เราเห็นข้อเสนอยังไม่เป็นทางการมาบ้างแล้วของบางประเทศที่ก็ต้องการใช้ศักยภาพในเรื่องของการนะครับเฝ้าระวังหรือว่าการกู้ภัยในทะเลนะครับไม่ใช่ประเทศเดียวก็สองสามประเทศที่มีศักยภาพก็ได้เสนอตัวมานะครับก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดีครับที่แล้วก็เป็นผลมาจากที่ไทยได้ริเริ่มเรื่องนี้ครับ
ค่ะ ค่ะก็เดี๋ยวต้องติดตามกันสำหรับการประชุมในวันพรุ่งนี้นะคะ
ครับใช่ครับแล้วก็
ค่ะ
รายงานก็คงจะถึงท่านนายกรัฐมนตรีนะครับแล้วก็ผมคิดว่าก็คงจะได้มีการต่อขยายผลในส่วนที่เราทำเองได้ด้วยต่อไปครับ
ค่ะเอาละค่ะวันนี้ขอบพระคุณท่านนะคะ
ครับยินดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะ รองศาสตราจารย์ดรปณิธานวัฒนายากรนะคะที่ปรึกษารองนายกรัฐมนตรีด้านความมั่นคงนะคะก็พูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของการจัดประชุมระดับนานาชาติในวันพรุ่งนี้ที่ไทยจะเป็นเจ้าภาพจะเริ่มขึ้นในเวลา เก้านาฬิกาที่โรงแรมอนันตรานะคะล่าสุดมีในส่วนของนานาประเทศเนี่ยเข้าตอบรับในการประชุมทั้งหมด สิบเจ็ด ประเทศด้วยกันนะคะแต่ว่าพิเศษจริงๆก็คือว่ามีในส่วนของสหรัฐอเมริกาแล้วก็องค์กรต่างๆเนี่ยเข้าร่วมสังเกตการณ์ในการประชุมในครั้งนี้ด้วยนะคะซึ่งการประชุมในครั้งนี้เองก็แสดงให้เห็นถึงความจริงใจในการแก้ไขปัญหาการค้ามนุษย์ของรัฐบาลไทยด้วยช่วงหน้าพักกันสักครู่นะคะช่วงหน้ามาติดตามกันในช่วงของ NBT World ค่ะ